ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านได้มีพระราชดำรัสว่า อยู่อย่างพอเพียง การอยู่อย่างพอเพียงนั้น คือเราพอใจและพออยู่แค่ไหน และทำให้เรามีความสุขแค่นั้น ก็ถือว่าพอแล้ว แต่บางคนยังไม่เข้าใจคิดว่า มันยังไม่พอ ความสุขไม่ใช่วัตถุที่ใช้เงินซื้อกันได้ แต่ความสุขของแต่ละคนหรือความพอเพียงของแต่ละคน พระองค์ท่านได้พระราชดำรัสไว้ว่า ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเสมอเท่ากัน เราพอแค่ไหน สมมติเราพอแค่บาทหนึ่งแล้วมีความสุขแล้ว มันก็น่าจะพอแล้วทำไมต้องไปขวนขวายให้มันมากมาย และเอาบาทหนึ่งที่จะทำให้เรามีความสุข ไปลงทุนแล้วเพื่อจะให้ได้ความสุขมากกว่า ซึ่งบางครั้ง มันไม่มีความจริงเกิดขึ้นเลย เพราะฉะนั้นแล้วสัจธรรมง่ายๆของชีวิตก็คือว่า อยู่กับ